รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดาและร้านมุกน้ำเพชรรับหล่อพระสร้างวัตถุมงคลบริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาค่ะ เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงน่าวิตกนะคะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะรักษาตามมาตรการที่สบคหรือว่าทางรัฐบาลนะคะ ได้ตระหนักให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แมส ใช้เจลแอลกอฮอล์รวมถึงการเว้นระยะห่างด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางรายการก็มีเรื่องของคติธรรมดีๆที่จะช่วยให้คุณผู้ชมนะคะได้อาจจะได้คติข้อคิดแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ช่วยหนูด้วย หลานยา หลานยาไปของหนู
หนึ่งเจ็ดหกนะมะนะอะนอกอนะอะโปคมะกะภะสวดีอภิรุดีขยายกายเพชรเพิ่มพลังกายเพชรเพิ่มพลังทุกดวงบารมี ทะเลบุญศักดิ์สิทธิ์ทะเลบารมีทะเลรัศมีทะเลกำลังฤทธิ์อำนาจประกาศสิทธิ์สิทธิสิทธิเสียบขาด
เรื่องราวของน้องครีมนะ ที่ตำบลป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬมีมาประมาณสามปีที่แล้ว
ทั้งหมดต้อง ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ เอาวันนี้เราจะเรียน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เอาหนังสือขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาทุกคนนะคะ ปรัชญา เหตุผลเหตุผล ก็คือว่าทำไปทำไมนะทำเพื่ออะไรภูมิคุ้มกันแล้วก็ พอประมาณ พอประมาณเนี่ยก็คือ โอ้ยจะได้ไปเกม ออกมานี่ หยอกกันอยู่ได้เกรดยิ่งไม่ดีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะทำโทษ ก่อนออก เรียนตายตาเดียว ตั้งใจ
เขาถูกเพื่อนรังแกอยู่บ่อยๆ จนทำให้เขาเป็นเด็กโมโหร้าย
พ่อกับแม่ของเขาไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่เด็กพอเขาอายุได้หนึ่งขวบ คนที่ดูแลเขามีแค่ปู่ กับย่า
น้องเป็นคนสมาธิสั้น และป่วยปวดท้องเป็นประจำโดยไม่ทราบสาเหตุ
ย่า ย่าหนูปวดท้องช่วยหนูด้วย หนูปวดท้อง
เป็นอะไรน้องคิมเป็นอะไร น้องคิมเป็นอะไรน้องคิมปวดท้องโอ้ยโอ้ยน้องคิมเป็นอะไร
หนูปวดท้อง
โอ้เดี๋ยวย่าพาไปหาหมอลูกเดี๋ยวย่าพาไปหาหมอ
เวลาย่าของเขาไปไหนมาไหนต้องพาเขาไปด้วยตลอด
และนี่แหละคือสาเหตุ ที่ทำให้ชีวิตน้องเขาเปลี่ยนไป
มีนักเรียนของเรานะคะ ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเราเป็นรางวัลที่ทุกคนนะคะทั้งครูแล้วก็นักเรียนภูมิใจกับเขามากนะคะซึ่งเขาไปประกวดการแข่งขันการพูดภาษาอังกฤษนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศกลับมาก็เชิญน้องครีมนะคะออกมารับเกียรติบัตรเชิญค่ะ
และนี่ก็คือแฟ้มประวัติทั้งหมดของเด็กหญิงจันจิราคำภูษา
คือขั้นตอนของวิชาพระอาจารย์เนี่ยจะทำให้ บุคคลคนนั้นสว่างก่อน สว่างหมายความว่าเราหลับตาไปแล้ว เห็นเป็นเหมือนความสว่างในตัวเรา เป็นดวงอาทิตย์ที่อยู่ในตัวเรา แล้วเราก็ไปตรวจโลกละเอียดตามพระไตรปิฎกว่าไว้ คือนรกสวรรค์ต่างๆที่เราจะไปได้ รวมถึงกฎแห่งกรรมของคนคนนั้นด้วย รวมถึงสิ่งต่างๆที่คนคนนั้นจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม
เมื่อมีเวลาว่าง หนูก็จะไปปฏิบัติธรรมกับแม่ชีแดงเป็นประจำ จงทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้หนูมีสมาธิมากขึ้น และเรียนเก่งมากขึ้น และทำให้หนูรู้จักคำว่าอภัย เวลาเพื่อนแกล้งหนูก็ไม่คิดจะโกรธพวกเขาเหมือนแต่ก่อนนะคะ และที่น่าแปลกไปกว่านั้น อาการปวดท้องของหนูก็หายไปไม่กลับมาเป็นอีกแล้วค่ะ หนูจึงอยากให้เพื่อนๆทุกคน ใช้เวลาว่างมาลองปฏิบัติธรรมแบบหนูดู อย่างน้อยก็ทำให้มีสมาธิ แล้วก็ทำให้ผลการเรียนดีขึ้นจริงๆค่ะ
มรรคส่องโลกก็คือชื่อดวงบารมี ที่พระอาจารย์และทีมงานได้พัฒนาและใช้เป็นเครื่องมือในการเจริญภาวนา ชื่อดวงบารมีนี้จะทำหน้าที่ต่อเมื่อเราเรียก เราระลึกถึงหรือเราเขียนถึงจะส่งผลให้เรามีความสว่าง ความใส ความสุข ความสำเร็จ ความสมบูรณ์ในชีวิต และเมื่อไรเราเจริญภาวนาไปเรื่อยๆ สิ่งรอบข้างเราก็จะดีขึ้น พระธรรมที่กล่าวไว้จิตตังทันตังสุขาวหัง แปลเป็นไทยว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมา ให้ให้กับเรา